อลูก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้ว ไม่เชื่อทุกคนย้อนไปดูไลฟ์แรกๆได้เลยครับ แข็งยังกับหินนะ
เงา มีของมาส่งค่ะ รับนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออาลู จากบริษัทส่งของวีไลเอ็กเพรส โอ้ป้าป๋าป้าป๋าก็อยู่ด้วย คุณอาลูจะเริ่มเรียกชื่อแล้วนะทุกคน คุณอะไรนะ คุณฮิโรยูสุ คนนี้มาทักอาลูในทวิตเตอร์บ่อยๆคุณคุรุมิยันเดเระสวัสดีค่ะ คุณ ซิชินิเนนคุงอาลูพยายามจะจำชื่อทุกคนให้ได้นะ สวัสดี สวัสดีเงาคุณคิริริสวัสดีเงาคุณเซเบอร์ดราก้อน สวัสดีเงาพี่ก้อง สวัสดีเงาคุณมาบาจิโลลิ คุณเดโค37สวัสดีเงา สวัสดีเงาคุณโสภาสิริไงอลูไงสวัสดีเงา สวัสดีเงาคุณสเปซเกตสวัสดีเงาคุณฟูจิวระสวัสดีเงาคุณไลท์อาคาเฟ่สวัสดีเงาคุณตาลวา สวัสดีเงาคุณอโนสวัสดีเงาทุกคน สวัสดีเงาคุณป้าป๋า อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกของอลูเนาะถ้าอลูทำอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะเงา เลโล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 เลอลูเล่นได้ไง
อย่าหันมาทางนี้
เลโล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 เล
หันไปเล่นทางนู้น
เลโลเลโลเล เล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  ลาลา สวัสดีเงาทุกคนอลูเป็นไททันล่ะ สวัสดี ป้าป๋ายังอยู่ไหม ขอบคุณค่ะป้าป๋าป้าป๋าอยู่กับลูนานๆอย่าหนีลูไปไหนนะ ปวดหลังเหรอป้าไปนอนนะ รีบไปนอนเลยเชลๆไป ส่งหัวใจให้ผมหน่อยสิ โอ้ ส่งหัวใจให้เหรอ ส่งยังไงบ้าง ไม่รู้อลูปิ้วปิ้วปิ้วไปก่อนกันปิ้ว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 ส่งที่เสียงไปก่อนนะอลูรักนะอลูทำหัวใจรักนะคะอลูพยายามทำให้เสียงต่ำอลูจะเสียงต่ำอลูเสียงสูงอ่ะกดต่ำแล้วอลูจะเหนื่อย
คุณโบฮะ ผมอยากจะเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตคุณจังเลยนะคะคุณโม จุ๊บจุ๊บ แบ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 
ไอลูเป็นกระต่ายหรือแมวกันแน่ไอลูเหมือนกระต่ายใช่ไหมเงาคุณฮิโรยุสุ ไอลูเป็นแมว เป็นแมวที่หูยาวมากๆเลยแหละ บางคนก็มองว่าเป็นจิ้งจอกนะ บางคนก็มองว่าเป็นกระต่าย โอ้ แต่อลูเป็นแมวนะ ตกลงอลูเป็นตัวอะไรปะอลูเป็นตัวอะไรอ่ะ อลูอาจจะมีความเขินขี้อายนิดๆ นี่อลูเป็นเด็กขี้อายนะอลูขอย้ำ จริงๆอลูขี้อาย อลูเรียบร้อยอลูเรียบร้อย เดี๋ยวกินอะไรเนี่ยว้า เล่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  หกปิ๊บหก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 ปิ๊บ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 หกปิ๊บเงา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  งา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 งปิ๊บ แหล่แล้วคนขอเรียนหน่อยแหล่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  ขอเรียนหน่อย ขอเรียนหน่อยขอเรียนหน่อยขอเรียนหน่อยแหล่ ขอเรียนหน่อยคนแหล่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  ปลาแซลมอนติดฟันอลูไหม คุณลุงคือโอจี้จังนี่เอง จี้ตลก โอจี้จัง จี้จี้จังจี้จังทุกคนช่วยรูขำหน่อย จี้จังนะทุกคนจี้จัง